ฟักทองจะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ Baansuan K Nine จะปลูกไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าทำอาหารก็ได้ทำขนมก็อร่อยที่สำคัญคือสามารถที่จะส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดได้สบายๆเลยค่ะ ที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ก็บ่มเมล็ดไว้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนวิดีโอนี้นะคะ ถ่ายเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้เวลาหลายวันนะคะ และอันนี้ล่าสุดค่ะ เพิ่งถ่ายเมื่อวานนี้เอง 10 ธันวาคมค่ะสำหรับฟักทองเนี่ยของ Baansuan K Nine จะปลูกใกล้ๆกับแตงกวาเลยนะคะ เพราะว่าแตงกวาเนี่ยเราจะได้เก็บผลผลิตก่อน ส่วนฟักทองนะคะจะเริ่มให้ผลผลิตก็ประมาณ 80-95 วันหลังจากที่เราหยอดเมล็ดก็อีกยาวเลยค่ะ ใครที่อยากปลูกฟักทองนะคะ ให้เริ่มทดลองปลูกช่วงนี้เลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะฟักทองเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิระหว่าง 18-27 องศาค่ะ ส่วนอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดจะอยู่ที่ 25-30 องศานะคะ แต่ถ้าช่วงไหนอุณหภูมิลดต่ำกว่า 10 องศา ฟักทองก็จะชะงักการเจริญเติบโตได้ค่ะ ส่วนการทำค้างเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำเราก็จะได้ผลผลิตที่สวย